สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร หากเราจะกล่าวถึงบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านอาหารของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่โกอินเตอร์ไปหลายๆต่างประเทศด้วยนะครับ บริษัทแรกๆที่เราจะนึกถึงก็อาจจะเป็นบริษัทนี้ครับ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของ CPF ในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าหากเราลงทุนใน ห้า ปีของบริษัท CPF เนี่ยวิธีไหนที่ให้ผลตอบแทนน่าพอใจที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปดูผล Back Test กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคร่าวๆกับบริษัท CPF กันก่อนนะครับ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF เนี่ยก็อยู่ในหมวดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม บริษัท CPF นะครับก็ผลิตอาหารนะครับตั้งแต่ต้นสายยันปลายสายเลยนะครับ ตั้งแต่ผลิตอาหารสัตว์ เลี้ยงสัตว์ แปรรูปสัตว์ จนถึงจัดจำหน่ายเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าครบวงจรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำของอุตสาหกรรมอาหารในประเทศไทย และในอีกหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ เพราะว่า CPF เนี่ยเขาก็มีการไปสร้างนะครับอาณาจักรไว้อีกหลาย ๆ ประเทศนะครับ CPF นะครับก็ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ และก็เริ่มทำการซื้อขายครั้งแรกในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เรียกได้ว่ามีอายุประมาณ สี่สิบ กว่าปีนะครับ สี่สิบสอง ปี แล้วก็ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยประมาณ สามสิบสาม ปีแล้วนะครับ ณ ราคาพาตอนนี้เนี่ยราคาพา หนึ่ง บาทนะครับ มีการแตกพาครั้งล่าสุดเนี่ยจากราคา สิบ บาทเนี่ยเป็นราคาพา หนึ่ง บาทนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเท่ากับว่าผู้ถือหุ้นเดิมนะครับ หนึ่ง หุ้นเนี่ยจะมี สิบ หุ้นใหม่ในปัจจุบันนะครับ เอาละครับ เราลองมาดูงบการเงินกันดูดีกว่า บริษัท CPF นะครับก็มีกำไรต่อหุ้นนะครับปี ห้าเก้า เนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า บาทนะครับ ปี หกสิบ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง บาท ปี หกสิบเอ็ด เนี่ย หนึ่งจุดแปดสอง บาท ปี หกสิบสอง ก็ สองจุดหนึ่งแปด บาท และปี หกสิบสาม นะครับ ไตรมาสที่สองเนี่ย หนึ่งจุดสี่ห้า บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าปีหลังๆนะครับ ปี หกสอง หกสาม เนี่ยก็มีกำไรเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราลองมาดูอัตราส่วนเงินปันผลและผลตอบแทนกันดูดีกว่านะครับก็ปี ห้าเก้า เนี่ยปันผลไปที่ สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี หกสิบ เนี่ย สามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ปี หกสิบเอ็ด เนี่ย สามจุดศูนย์ห้า ปี หกสิบสอง เนี่ย สองจุดสามหก และปี หกสิบสาม เนี่ย สองจุดแปดหนึ่ง นะครับ สำหรับผมเนี่ยการปันผลประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยก็ไม่ได้เติบโตนะครับ แบบก้าวกระโดดแบบมีการเติบโตมากจนเห็นได้เด่นชัดนะครับ เอาละครับ เรามาดูในส่วนของเรากันดีกว่านะครับ ว่าถ้าเกิดเราลงทุนในบริษัท CPF เนี่ย ห้า ปีเนี่ย กลยุทธ์ไหนที่มันให้ผลตอบแทนที่มันน่าพอใจที่สุดสำหรับเรานะครับ ซึ่งการ back test ของผมเนี่ยก็ได้ back test ในวันที่ สาม เดือนกันยายนปี หกสาม นะครับ ดังนั้นวันแรกที่เราจะซื้อน่ะนั่นก็คือวันที่ สาม เดือนกันยายนปี ห้าแปด นะครับ จำนวนครั้งในการซื้อขายเนี่ยกำไร หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนต่างราคาหุ้นเนี่ย หกแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ด บาท ได้รับเงินปันผลไปอีก สองแสนแปดพันสองร้อยหกสิบ บาท กำไรจากการลงทุนทั้งหมดเนี่ยได้ไปที่ เก้าแสนห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท คิดเป็นอัตราผลตอบแทนต่อเงินลงทุนเนี่ย เก้าสิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้น สิบสามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอาละครับ เราลองมาดูกลยุทธ์ที่สองนะครับ กลยุทธ์ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Week จำนวนครั้งในการซื้อขายเนี่ย เก้า ครั้ง กำไร สี่ ครั้ง ขาดทุน ห้า ครั้ง ส่วนต่างราคาหุ้น สี่แสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหก บาท เงินปันผล หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ทำให้ได้รับกำไรจากการลงทุนทั้งหมดเนี่ย ห้าแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบหก บาท อัตราผลตอบแทนต่อเงินลงทุนเนี่ย ห้าสิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้น เก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กลยุทธ์ อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Day กันดูนะครับ จำนวนครั้งในการซื้อขายเนี่ย ยี่สิบ ครั้ง กำไร แปด ครั้ง ขาดทุน สิบสอง ครั้ง ส่วนต่างราคาหุ้นเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสาม บาท เงินปันผลเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กำไรจากการลงทุนทั้งหมด สองแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท อัตราผลตอบแทนต่อเงินลงทุน ยี่สิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้น สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กลยุทธ์ที่ สี่ อี เอ็ม เอ แบบ Time Frame Week นะครับ จำนวนครั้งในการซื้อขายเนี่ย ห้า ครั้ง กำไร สอง ครั้ง ขาดทุน สาม ครั้ง ส่วนต่างราคาหุ้นเนี่ยขาดทุนนะครับไปที่ สามหมื่นเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท เงินปันผลเนี่ย เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เรียกได้ว่าเงินปันผลเนี่ยเอามากลบส่วนต่างของราคาหุ้นนะครับ ทำให้ได้รับกำไรจากการลงทุนทั้งหมดเนี่ย หกหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท อัตราผลตอบแทนต่อเงินลงทุน สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้นต่อปีเนี่ย สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาถึงกลยุทธ์สุดท้ายนะครับ กลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Week จำนวนครั้งในการซื้อขายเนี่ย สิบห้า ครั้ง กำไร สาม ครั้ง ขาดทุนถึง สิบสอง ครั้งนะครับ ขาดทุนเยอะมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าส่วนต่างราคาหุ้นเนี่ยก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาท เงินปันผลได้ไปอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท กำไรจากการลงทุนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม บาท อัตราผลตอบแทนต่อเงินลงทุน สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้น สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอาละครับ เราลองมาเปรียบเทียบการลงทุนทั้ง ห้า ประเภทนี้นะครับ ในรูปแบบของกราฟกันดู เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราถือยาวๆ ห้า ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงที่สุดเลยนะครับ ได้ไปถึง สิบสามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งเราคิดเป็นดอกเบี้ยทบต้นต่อปีนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตามมาด้วยอันดับที่สองนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Week นะครับ เก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับสามเนี่ย อี เอ็ม เอ Time Frame Day นะครับ สี่จุด จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนบ๊วยที่สุดนะครับก็อยู่ใน อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Week นะครับ หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดทั้ง ห้า กลยุทธ์นี้นะครับ ไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์ไหนนะครับ ใน ห้า ปีที่ผ่านมาของ CPF เนี่ย ก็ให้ผลตอบแทนที่เป็นกำไรทั้งหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่าบริษัทนี้จะลงทุนด้วยวิธีไหนก็กำไรนะครับ เอาละครับ เรามาสรุปผลการลงทุนสูงสุด สาม อันดับกันดูดีกว่า อันดับที่ หนึ่ง จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ถือยาวๆ ห้า ปี ซึ่งให้ผลตอบแทนไปถึง เก้าสิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด อันดับที่ สอง นะครับ โดนทิ้งห่างแบบไกลๆเลยนะครับ นั่นก็คือ MACD ใน Time Frame Week นะครับ ห้าสิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่ สาม นะครับ ก็โดนทิ้งห่างไปอีกครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Day นะครับ ให้ผลตอบแทนไปที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการ Backtest ของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของ CPF นะครับ ก็เป็นบริษัทที่น่าลงทุนนะครับ ในระยะยาวเนี่ยก็ยังสามารถลงทุนได้นะครับ เป็นบริษัทที่ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็มีมุมมองนะครับของบริษัททำธุรกิจเน้นความยั่งยืนนะครับ ของป่าไม้ของธรรมชาตินะครับ ของชุมชนของคนเป็นหลักนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ ก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในเว็บไซต์ของเขานะครับ CPF Worldwide นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจและประกอบกลยุทธ์ในการลงทุนของทุกท่านนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ มีอิสรภาพทางด้านการเงิน มีเวลาในการใช้ชีวิตนะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นประการใดนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้จับมือประสบความสำเร็จในการลงทุนไปด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกคนติดตามรับฟังรับชมเป็นเพื่อนกันมา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ